อุมวันครับในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้ 22 ตุลาคมแล้วนะครับวันพุธที่ 22 และอีกไม่นานก็จะมีงานใหญ่เดี๋ยวสักครู่จะเล่าสู่ฟังนะครับมาฟังข่าวส่วนกลางก่อนกันแล้วกันนะครับในเรื่องของการที่ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของฤดูการโยกย้ายทั้งผู้บริหารและก็คุณครูผู้สอนนะครับซึ่งแต่ละเขตพื้นที่ก็จะมีการพิจารณาปรับปรุงพิจารณา กลั่นกรองกันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่ทำการโยกย้ายนะครับในส่วนของคุณครูนะครับทางสพม 22 โดยท่านปริญญาธาราเสนาและท่านสมชัยอุมวันก็ได้มีการพิจารณากันเรียบร้อยแล้วนะครับอีกไม่นานเข้าที่ประชุมอกกสก็คงจะทราบว่าใครได้ย้ายไปที่ใดบ้างนะครับในส่วนของผู้บริหารก็คงจะรออีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ในขณะนี้ก็มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับจากท่านกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ส่งหนังสือด่วนถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตนะครับบอกว่าในขณะนี้นะครับตามที่กกสได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยให้อกกสเขตพื้นที่หรืออกกสสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นผู้ดำเนินการนะครับท่านกมลรอดคล้ายก็บอกว่าเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นมีแนวนโยบาย ในการใช้อัตราว่างสำหรับใช้ในการรับย้ายและบรรจุและแต่งตั้งจากบัญชีผู้ผ่านการสรรหาในอัตรา 50:50 แทนตำแหน่งว่างนะครับก็ขอให้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารย้ำนะครับให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารและนะครับสุดท้ายก็คือตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือด่วนก็อยู่ที่ดุลพินิจของอกกสนะครับว่าจะพิจารณาย้ายโยกย้ายผู้บริหารกันอย่างไรนะครับเรื่องของการคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติและเพื่อเข้าเฝ้าเพื่อเข้าคารวะนายกรัฐมนตรีนะครับปีนี้ทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ให้เขตพื้นที่ดำเนินการคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีนะครับจำนวน 232 คนนะครับโดยให้เขตพื้นที่ละ1คนและในขณะเดียวกันก็ให้ทำการคัดเลือกเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติจำนวน 225 คนนะครับซึ่งงานนี้ทางท่านรองสมชัยกมลวรรณก็ขอให้โรงเรียนทำการคัดเลือกเด็กที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนะครับส่งรายชื่อพร้อมคุณสมบัติไปพร้อม ผลงานของลูกหลานเยาวชนนะครับไปที่สพม 22 ภายในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2557 นะครับวันพรุ่งนี้ครับ 23 ตุลาคมเป็นวัน ปิยมหาราชนะครับซึ่งก็จะมีทางหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรือ ในจังหวัดนะครับก็จะมีพิธีถวายพวงมาลานะครับเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงบุญญาบารมีของ สมเด็จพระปิยมหาราชพระผู้ทรงอันเป็นที่รักของปวงประชานะครับหน้าที่ว่าการต่างๆก็จะมีการถวายพวงมาลาในภาคเช้าส่วนที่โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับนำโดยท่านผู้ในการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์และก็สมาคม ศิษย์เก่าโรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับนำโดยท่านดร.วิทยาอินทลาก็จะนำคณะครูอาจารย์และคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับร่วมถวายพวงมาลาพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับที่บริเวณ ลานพระบรมรูปทรงม้าของ โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ถึงบุรพาจารย์และก็ผู้มีพระคุณนะครับที่วัดศรีเทพประดิษฐารามเวลา 10:30 น.นะครับแล้วตกตอนเย็นตอนบ่ายก็จะมีการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ในนามของสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชลัยนะครับก็สนุกสนานกันที่สนามกีฬาจังหวัดแดดร่มลมตกครับ 18 นาฬิกาก็เข้าสู่งานพิธีที่เรารอคอยนะครับก็คืองานราตรีฟ้าชมพู105 ปีโรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับชมการแสดงที่ หวือหวาและก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะครับพร้อมกับสนุกสนานลีลาศรำวงกับวงดนตรีวงใหญ่นะครับที่จะให้ท่านได้สนุกสนานไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือท่านที่เคารพรักทั้งหลายนะครับที่ซื้อโต๊ะจีนเข้าไปร่วมงานก็จะได้สนุกสนานกันเต็มที่เย็นนี้ทราบว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านอดิศักดิ์เทพอาจให้เกียรติเดินทางไปเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนนี้โดยมีดร.วิทยาอินาลานายกสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชลัยนะครับจะเป็นผู้กล่าวรายงานที่สำคัญก็จะมีพิธีมอบนะครับโล่สำหรับศิษย์เก่าดีเด่น10ท่านโดยการไผเป็นไผเย็นวันพรุ่งนี้ก็รู้กันก็ขอเชิญทุกท่านกันและกันนะครับทางคุณทิชากรสำราญชลาลักษณ์นะครับก็บอกว่าโต๊ะจีน150โต๊ะขณะนี้เต็มแล้วแต่ท่านใดที่ยังมีความต้องการอยากจะได้วันนี้สามารถติดต่อได้ในเช้านี้เท่านั้นนะครับหลังจากพ้นเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็จะสรุปและก็จะได้ทำการสั่งจองโต๊ะจีนเพราะนั้นยังมีเวลาติดต่อได้ที่ปิยมหาราชลัยนะครับวันนี้ ท่านจารึกเนวมาศครับนายกสมาคม ชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อเพื่อนเสมาธรรมจักรนครพนมนะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคม พสน ทุกท่านนะครับประชุมวันนี้เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมครุสัมมนาคารโรงเรียนศูนย์ถนนสุนทรวิจิตรนะครับกับของท่านผู้อำนวยการปรีชาจิรพัฒน์พงศกรนะครับส่วนวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเสาร์ที่ 25 ตุลาคมท่านคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ครับประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดนะครับขอเชิญสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับในวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมนะครับที่ห้องประชุมบรรลุขนครโรงเรียนนครพนมวิทยาคมของท่านผู้การอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับขณะเดียวกันนะครับ 16 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 25 นะครับทางท่านปริญญาธรเสนาผู้อำนวยการสพม 22 ท่านสมชัยอุมวันและก็ท่านสมบูรณ์พรหมซุยรองผู้อำนวยการร่วมกับผู้บริหารใน 81 โรงเรียนของสพม 22 นะครับก็จะจัดงานสมโภชองค์กฐินสามัคคีของสพม 22 นะครับที่สพม 22 นะครับเพื่อที่จะนำไปทอดถวายที่ วัดประชาสามัคคีอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมซึ่งงานนี้เป็นการรวมใจกันสร้างพระธาตุโพนสวรรค์ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของโพนสวรรค์เป็นปีที่2ขององค์กฐินก็ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนากันและกันนะครับได้บุญหลายนะครับในการสร้างพระธาตุโพนสวรรค์ครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงบุญกุศลเนี่ยนะวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ฮะทางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมโดยทางท่านอนันต์สุวรรณหงษ์ได้จัด ผ้าป่านะครับ 9,999 กองกองละ 199 บาทครับเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารพยาบาลของโรงเรียนนะถ้ายังไงร่วมทำบุญนะวันที่ 6 พฤศจิกายน PY18 วันนี้ครับเจอกันที่พักพิงอิงโขงครับผมประกาศล่วงหน้ามาหลายวันแล้วนะครับในทางท่านร้อยเอกพิเชษไกรไทยสงฆ์มาส่งหนังสือเองอ่ะวันนี้อย่าลืมนะ 17 นาฬิกา PY18 เข้าใจกันดีนะเพราะเราประชาสัมพันธ์ ช่วยกันมาหลายวันแล้ว ต้องการพัก
สวัสดีครับวันพุธสีเขียวนะครับท่านผู้ฟังรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์และก็ทีมงาน5นาทีสำหรับเพื่อนครูโดยผมเจริญพรคำจารย์และสมพงษ์อุมวัน ต่อเติมอาหารสมองนะครับฟังต่อเนื่อง นะฮะจากหนังสือมงคลชีวิตของพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนมมงคลที่5ครับวันนี้ ปุเพจะกตะปุญญตานะฮะหรือว่าเคยทำบุญมาก่อน กุศลบุญ คุณล้ำเคยทำไว้ จะส่งให้สวยเด่นเช่นดวงแข ทั้งทรัพย์ยศไมตรีมีเย็นแด เพราะกระแสบุญเลิศประเสริฐนัก ขึ้นชื่อว่าบุญนั้นนะครับก็มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ทำให้กายวาจา และใจสะอาดได้ 2. นำมาซึ่งความสุข 3. ติดตามไปได้ หมายถึงบุญจะติดตัวเราไปได้ ตลอดจนถึงชาติหน้าดุจเงาตามตัวฉะนั้น 4. เป็นของเฉพาะตน หมายถึงขอยืม หรือแบ่งกันไม่ได้ทำเองได้เอง 5. เป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย คือผลของบุญจะบันดาลให้เกิดขึ้นเอง นะครับโดยไม่ได้ หวังผล 6. ให้มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติแก่เราได้ หมายถึงความสมบูรณ์ตั้งแต่ทางโลกจนถึงนิพพานได้เลย 7. เป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งนิพพาน ก็คือเป็นปัจจัยในการส่งเสริมให้บรรลุถึงนิพพานได้เร็วขึ้นเมื่อปฏิบัติ 8 เมื่อ 8เนี่ยเป็นเกราะ ป้องกันภัยในวัฏสงสาร หมายถึงในวงจรการเกิดแก่เจ็บตายหรือเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดนั้นบุญจะคุ้มครองให้ผู้นั้นเกิดในที่ดี อยู่อย่างมีความสุข หรือตายอย่างไม่ทรมาน ขึ้นอยู่กับกำลัง บุญที่สร้างสะสมมา การทำบุญนั้นนะครับมีหลายวิธีแต่พอสรุปได้สั้นๆก็คือ 1. การทำทานคือให้ทานบริจาคทาน 2. การรักษาศีลคือศีล 5 สูงขึ้นไปก็คือศีล 8 3. การเจริญภาวนา ก็คือทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง นะครับแต่ที่เจริญพรคำจารย์อยากจะแถมก็คือในเรื่องของการทำหน้าที่ การทำหน้าที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่าการทำหน้าที่คือธรรมะนะใครมีหน้าที่อะไรก็ทำ หน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญพรคำจารย์เนี่ยก็ พัฒนาสถานศึกษานะครับให้ลูกหลานได้มีความเจริญรุ่งเรืองครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะฮะช่วงนี้นะฮะอย่าลืมเข้าไปเรียนนะฮะ UTQ ออนไลน์ นะฮะการพัฒนาด้วยระบบ e-training นะครับเรียนไปวันละเล็กละน้อยอ่านไป นะเพื่อนครูของเรา คิดว่าหลายโรงเรียนก็คงจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการ เปิดภาคเรียนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนหรือบางโรงเรียนก็อาจจะเปิดไปแล้วอย่างโรงเรียนบ้านหาดกวนเนี่ยท่านบิ๊กบอสเตรียมพร้อมครูบุคลากร เพื่อรับการประเมินภายนอกรอบ3แล้วท่านเนาะให้กำลังใจทุกท่านครับ วันนี้ท่านสมยศศรีสนซุยนะฮะคณบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงครามเชิญประชุมนะท่านเนาะ เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงครามพบกันนะท่านคณบดีนะฮะด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับพร้อมพันธ์กุลภาสมพงษ์อุมวรรณขอบคุณครับสวัสดีครับ